เอาละเอะเอาละครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมาเหนือทีวีครับ จากการที่ห่างหายไปนาน
หนึ่งล้านปี ไม่ใช่แล้ว
มาเราจะมารีวิว mod กันนะ
วันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ
นี่ โอ้กดผิด
นะน่าที่ไหน
น่าสนใจมากครับ มันก็สนุกนะ ผมก็เล่น ดูกันเลย นี่นะก็จะมีของแบบนี้ ส่วนดาบก็อยู่ของผมจะอยู่ในช่องฟรีนะ มันก็ถ้าใส่ชุดก็ติดสถานะด้วยนะแล้วพวกนี้ขวานอะรู้ไหมตัดไม้จะเร็วขึ้นไหม ให้ถ่ายให้ถ่ายคำตอบก็คือไม่เร็วขึ้นเลยสักนิด
เหมือนไม้ธรรมดา
เนี่ยเหมือนตัดธรรมดาเหมือนใช้มือเนี่ยมันไม่เร็ว
เหมือน
ทุกอย่างหมดเลยทุกอย่างไม่เร็วขึ้นเลยยกเว้น ดาบพวกนี้มันจะติดเอฟเฟกต์ด้วย
อ้าวทำไมไม่ติดเอฟเฟกต์
อ่ะ
บั๊กตัดคลิปไปก่อน
อ่ะไม่เป็นไรปิดเปิดใหม่ บางทีมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดมันทำไม่ได้เอาก็ไปเลย แล้วก็
นี่ฮะ ก็ดาบนี้ก็ติดสถานะนี้ นี่ ไม่รู้ว่า mod นี้มีใครรีวิวยังไงก็ไม่รู้นะ ก็
ยังมี mod ที่เหมือนพี่แท็กชายเลย แต่เรามีนะคะ
เหี้ยตีแกะ
แต่เรายังไม่รีวิว พี่เดี๋ยวค่อยรีวิว mod วีสร้าง
เออ
อันนี้วีหก
รู้ไหมนี่คืออะไรอะนายอย่าบอกนะ
นี่ไง
ให้ทายนี่คืออะไรอะคุณคิดว่ามันคืออะไรระเบิดไม่ใช่ ไม่ใช่ระเบิดหมวกพระราชา <laughs> ก็จะติดยาสเต็ง มีชุดด้วยนะ มีชุดด้วยนะครับ นี่ชุดเฟี้ยวนะติดสถานะเหมือนกัน ชุดก็คราฟได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่คราฟไม่ได้ไม่รู้ทำไมแต่เนี่ยบางอันก็คราฟได้ทำไมคราฟไม่ได้อะมีสูตรอยู่ปะไม่ล่ะมันต้องบอกวิธีคราฟดิเนี่ยช่างสิครับ อ๋อนี่ไง ดูวิธีคราฟได้นะในมอดนี้ เออล้มเออช่างมันก่อน เมื่อกี้ล้มเหลวอะถ้าเกิดมันเครื่องแบบเมื่อกี้ก็ปิดมอดเปิดใหม่สองอันเลยอะแล้วก็ดูเออชอบ error จังเลย mod นี้ของผมเครื่องผมมันก็ชอบเป็นอย่างนี้แหละไม่รู้ เอาดาบมาอยู่ในช่องนี้เฉย นี่ไม้คทานี่คืออะไรฮะ ไว้ขี่ลอยได้งั้นเหรอ อืม ไม่ใช่ฮะ เราจิ้มไปที่ไหนก็ได้ครับ ที่พื้น ก็จะติดเอฟเฟกต์หลายๆอย่าง มอสมันก็ค่อนข้างดีนะ ผมก็เล่นเอาชีวิตรอดด้วยมอสนี้ เราไม่รู้แล้วจะรีวิวอะไรอีก ใช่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  นี่ครับ นี่ก็คือของที่ไว้ครับ เอาอุปกรณ์ใหม่ๆนะ โอ้ยนาย นี่นี่นี่ แล้วก็มีไข่มา
โอ้โห
สังเกตนี่
ไข่เหรอ
ไข่
ไข่เหรอ
ก็ไข่อะดิ นี่นะไข่ใหม่ ก็จะมีตัวพวกนี้เพิ่มเข้ามา มันจะเป็นตัวที่โหดมาก Enderman เอะ เอาแกะ ปิด เปิด นี่ เอาไม่ อ๋อ ปิด monster อยู่ ออกมาสิ ไม่ออกมาล่ะ เกิดอะไรขึ้น ไม่ ไม่ทราบนะฮะ นี่ไง มาละ มันก็จะมีชื่อต่างๆ และแต่ละตัวมันก็ดับของไม่เหมือนกัน Creeper วิ่งไวมากค่ะ regen เลือดได้ด้วย นี่ spider ตัวที่ผมเตือนมากที่สุด นั่นก็คือตัวนี้ spider มีพิษนั่นเอง แรงมากครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่เตือนละ แล้วก็ตัวนี้ด้วยครับ ซอมบี้วิลเลเจอร์ ก็เตือนนะ
มันสปากิเตอร์
creeper ไม่ต้องเตือนเลย
มันมีเจ
ตัวมันก็ regen หมดแล้วแหละ เออ นี่ฮะ นี่ก็ iron golem อันตราย โอ้โห นี่ก็ค้างคาวอะ ผมก็ยังไม่รู้นะ ถ้าตีค้างคาวจะได้อะไร ไม่เคยลอง มันหนีแล้ว นี่คือเป็น มาเดี๋ยวผมจะลองให้มันตี ไอ้พวก เอ้า เห็นไหมครับ มันอันตรายขนาดไหน โอ้ ต้องใส่ชุดครับ มาดูกันว่าผมจะสู้ได้ไหม ไม้คทา ดาบ โอเค พร้อม เออ สเกลเหรอ อ๋อ ทีเดียวตายอ่ะ เอื้อ หลบได้ อะ ดันไปแล้วเออ เออ นี่ก็ได้มาแล้วก็ได้ไอรอนคิปเปอร์ อะไรเนี่ยให้ตีบ้างดิ เวลานอกขอเวลานอกขอเวลานอกขอขึ้นบก เอา อันแหละนั่นแหละเออ โว้ชะ เฮ้ย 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 อะ นั่นแหละได้แล้วครับ ถ้าเราถอดชุดทีนี้ตายได้เลยนะฮะ เอ้า อะ อะ ขนาดนี้ใส่ชุดนะ เออ เอออุ้ยสไปเดอร์มีพิษตีเราหน่อย ทำไมมันอ่อนกว่า ตอนนี้มันโหดกว่านี้อ่าเดี๋ยวมาสอนลงลง mod เอ้ยสอน สอนเอ้ยสอนลง mod กันเลยครับพอโหลดเสร็จ เอาละครับก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะสอนลง mod กันเลยครับอย่างแรกโหลดมาเสร็จก็เข้า อี เอส file นี่เข้าดาวน์โหลดเนี่ย ครับ แน่นอนต้องดาวน์โหลดเห็นไหมครับอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับคุณโหลดมาคุณจะได้ไฟล์นี้มา คุณก็กดแตกไฟล์ แป๊บหนึ่งนะฮะ มาต่อกันนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ แตกไฟล์เลยนะฮะ กดเพิ่มเติมแตกไฟล์ไปที่เนี่ยกดเข้าไป กดตกลงเลยนะไม่ต้องสนใจอะไร นี่ก็จะได้ไฟล์นี้มา นี่ก็คือไฟล์ mod นั่นเอง เข้าไป มันก็จะมี mod สองอันนะครับคือ แล้วก็ texture pack mod แล้วก็ texture pack ครับ mod แล้วก็ texture pack ครับ ก็ลง mod ได้เลย นี่ก็คือ mod นี่ก็ texture เออ มือเผลอปัดหน้าจอ นี่ texture pack คุณก็ลงได้เลยฮะ โหลดเสร็จเข้า BlockLauncher มีค้างนิดหน่อย เนี่ยอันที่สองบรรทัดที่สองกดเข้าไป กด import อันแรก อ่านไม่ออกครับดาวน์โหลด
แล้วก็หาไฟล์ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดแล้วก็อันนี้เนี่ยอันบนสุดเลย เข้า mod แล้วก็ใส่เข้าไปเลยกดกดสองอันเลย แล้วต่อไปก็ texture pack ง่ายๆอะ
ง่ายสำหรับนาย
ก็ง่ายจริงๆดาวน์โหลดเหมือนเดิม
กดเข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลด แล้วก็หา mod นั้น
นี่อันเดิมฮะจำชื่อเขียนมาให้ได้ฮะ
เหนือทีวี
แล้วก็เข้าอีก ที่จะแพ็ก
เงอ
กดเข้าไปเลยเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
เทพอะ
ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบา ย บ๊ายบายครับ